ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ใช้ได้แต่ไม่ไม่ได้
อ้าวกองกำลัง เค เอ็น ยู นะครับตอนนี้ได้ เคลื่อนทัพเข้ามาประจำการที่จังหวัดระยองครับผม
ตัวข้างหลัง
อ่า
แม่บอก
มาตั้งฐานทัพอยู่ที่จังหวัดระยองครับ
กะเหรี่ยง
เพื่อจะตีกลับไปที่ย่างกุ้ง
ทหารกะเหรี่ยง
จะไปถล่มมินออนไลน์ครับผม
ใช้ได้แต่ไม่ไม่ให้
ตอนนี้ได้เข้ามาเรียกกำลังเสริมที่จังหวัดระยอง
ไม่ให้ ไม่มีแล้วนี่ซื้อตัดมันแพงเลยไม่ได้
ตอนนี้ได้เข้ามาเรียกกำลังเสริมที่จังหวัดระยอง จะไปย่างกุ้งครับไปตีไปตีทัพมินออนไลน์ นะดูเลยสู้เออเต็มยศหน่อยโอ้โหแน่เดี๋ยวไปตีทัพมินออนไลน์วันนี้
เลี้ยงกับผมผ่าเลี้ยงหมา
เออ
ขนาดนี้แตกแล้ว
เออขนาดนี้แตกแล้ว ไม่ใช่มินออนไลน์นะ เค เอ็น ยู แตก
หัวแตก อ๋อหัวแตก
เออ
นี่ใส่เสื้อกันร้ายว่ะ
เออ
ไม่รู้กับข้าว
ครับนี่ครับผมทีมทีมงานนะครับผม
กูแต่กรรมจริงมันสังเกตเนี่ยเอ๊ะแปลกๆก็ไก่มาได้ไงวะไอ้โตไม่ดู
อ่า อ่า มันมัน
ไก่มันไม่ออกลูกว่ะ
มันไม่ธรรมดาเนี่ยโอ้โห
มันไม่ออกลูก มีอยู่สี่ห้าลูก
เดี๋ยวแล้วมันก็ฝนตกใส่
เออให้ฝนตกสักทีก่อน
เสียอย่างเดียวเอ้ยเอาไอ้นักไอ้ธนักไอ้อะไรทาหน้ามันเนี่ยนะ มันก็จะเป็นเป้านิ่งเอ้ยหน้าผากกันนะเรื่องอ่ำอย่างนั้นนะโอ้โห เอ็ม สิบหกใส่ตับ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 เลยนะ
มามา มีเป้าให้พร้อม
เออมันต้องเอาถ่านไฟแล้วน้ำมันเครื่องป้ายเออมันถึงจะเข้าอ่ะ ไปรอเลยนะคะนะคือทา เป็นเป้านิ่งเลยทีนี้ขาวโจ๊ะเลย
อยู่กับไอ้อะไรนะไอ้ที่นู่นน่ะไอ้ตะวีอ่ะมันไม่ค่อยอ้วนหรอก มาอยู่นี่มันอ้วน
อืม
อยู่นู่นให้มันนอนมันเขาไม่ให้นอนคืนนี้มันเลาะเป็นยามรอพอ
เออ
มันเป็นทหารมันเพื่อนอยู่
เออ
เปลี่ยนกันเป็นทหารเลย
อืม
เป็นทหารรับจ้างมาเยอะ
เนี่ย
ฮะ อยู่นู่นเป็นทหาร
น้ำมันน้ำมัน เป็นทหารรับจ้างอยู่นู่นน่ะเขาไม่โต
มามีไม่มี
เขาไม่ให้นอนใช่ไหม
นี่
แต่คนไม่มาอีกคนใช่คนนั้นมาแต่จะเป็นเรื่อง สามคนมัน แต่ว่าเป็นพม่าไม่ได้นะ
อืม อันนี้หัวหน้าทัพเนี่ยเนี่ยเนี่ยยืนหันหลังเนี่ย แต่งตัวให้แบบกลมกลืนกับคนไทยหน่อยเพราะว่ามันจะได้เป็นอะไรที่ไม่สงสัย
มันออกมาสี่ห้าลูกกับไก่
อันนู้นอันนู้นผู้คุม
มาไป
ผู้คุมคุ้มกัน
มันนั่นน่ะ
กาดกาด
กาดเออเขาเรียกกาดอ่าเนี่ยหัวหน้าทัพมันเนี่ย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 มันจะแต่งตัวเหมือนคนไทย เนี่ย
คืนอ่ะ
แต่กลมกลืนนะมันถ้ามันทำแบบ ไม่งั้นมันจะดูรู้เรื่องเนาะเออแต่นั่นลูกน้องมันเนี่ยกาดบริการบริการมันอยู่นู่นทุกนู่น ไม่ธรรมดานะพวกเนี้ย
ไม่ได้เขาว่าที่ที่หาเลย
ครับขอบคุณมากครับอ่า
แม่ทัพเหรอแม่ทัพอยู่ไหนแม่ทัพ
อ่า
แม่ทัพคนไหนแม่ทัพ
อ่า อันนี้ก็อันนี้ก็ฝ่ายกะเหรี่ยงครับเนี่ยฝ่ายกะเหรี่ยง
กะเหลี่ยงก็มา
เออนี่ฝ่ายกะเหรี่ยงติดแม่ฮ่องสอนครับผมก็ได้อพยพเข้ามาเหมือนกันมินออนไลน์ถล่มหนักเมื่อคืน
เนี่ย
ได้มาพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดระยอง
น้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วมต้องรีบมาระยอง
เออ กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงครับผม ขอบคุณครับ